สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านรักปู่ค่ะ วันนี้จะนำเสนอเรื่องของความเชื่อผีๆ ที่เหล่าผู้ใหญ่เคยใช้หลอกเด็กไทยในสมัยก่อน ผู้ใหญ่ไทยในสมัยก่อนมีวิธีสอนลูกหลานที่แตกต่างกับสมัยนี้ในหลายๆเรื่องค่ะ เช่น กุศโลบายต่างๆที่แต่งขึ้นมาจากความเชื่อ เพื่อใช้เป็นวิธีในการกำราบเด็กๆที่ไม่เชื่อฟัง ให้รู้สึกกลัวและทำตาม หรือไม่ทำในสิ่งที่ผู้ใหญ่ห้าม แต่บางความเชื่อก็มีผู้ใหญ่เชื่อกันจริงๆจังๆก็มี มาลองดูกันว่าจะมีความเชื่อผีๆอะไรกันบ้างค่ะ หนึ่ง ก็คือห้ามเล่นซ่อนแอบตอนกลางคืน เดี๋ยวผีเอาตัวไปซ่อน หรือโดนผีบังตา ทำให้หาเพื่อนไม่เจอ สอง ห้ามตากผ้าข้ามคืน เดี๋ยวผีกระสือจะเอามาเช็ดปาก สาม ห้ามเคาะช้อนเวลากินข้าว เพราะว่าเป็นการเคาะเรียกผีให้มากินด้วย สี่ ห้ามแต่งหน้าก่อนนอน เพราะวิญญาณจะจำร่างไม่ได้ และจะไม่กลับเข้าร่าง ห้า ห้ามนอนหลับยามตอนเย็นๆโพล้เพล้ เรียกว่าตะวันทับตา เมื่อนอนแล้วจะไม่ตื่น หรือเมื่อตื่นขึ้นมาก็จะรู้สึกสับสนมึนงง หก ห้ามส่องกระจกตอนกลางคืน เพราะคุณอาจจะเห็นคนในกระจกไม่ใช่ตัวของคุณเอง เจ็ด คนเป็นแผลห้ามไปงานศพ แผลจะไม่หาย แปด ห้ามนอนขวางทางเดิน จะถูกผีอำ เก้า อย่าเล่นของมีคมตอนกลางคืน ผีจะผลัก สิบ เวลาผู้ใหญ่กินเหล้ากัน ทุกครั้งที่เปิดขวดเหล้าขวดแรก จะต้องรินเซ่นเจ้าที่ก่อนเสมอ สิบเอ็ด มีคนเรียกตอนกลางคืน ห้ามทัก เดี๋ยวเขาจะเอาเราไปอยู่ด้วย สิบสอง นอนต้องห่มผ้า ไม่งั้นผีจะมาดึงขา สิบสาม ห้ามนอนตรงขื่อบ้านหรือเสาบ้าน จะโดนผีอำ สิบสี่ ห้ามเล่นน้ำคลองตอนหัวค่ำ น้ำกำลังขึ้น ผีพรายจะมาฉุดลงไปกิน สิบห้า ห้ามนั่งห้อยขาที่สะพานท่าน้ำคนเดียว ผีพรายจะมาดึงขาเช่นกัน สิบหก กลับมาถึงบ้านให้ล้างเท้า เพราะจะได้ไม่มีผีตัวไหนตามมาได้ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เพื่อนๆเคยได้ยินได้ฟังความเชื่อไหนมาบ้าง ก็นำมาเล่าสู่กันฟังได้นะคะ ถ้าหากชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเอาไว้ด้วยค่ะ